ไม่ทราบว่าทั้งสองท่านมาที่นี่ในวันนี้ด้วยเรื่องอันใดหรือ ได้ยินมาว่าตระกูลของท่านจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น ดูเหมือนว่าคุณหนูใหญ่หลิวกับตระกูลเย่จะมั่นกันแล้ว เป็นเช่นนั้นหรือ หลิวยู่หรูกำลังจะแต่งงานเข้าไปในตระกูลที่ดี และของมั่นหมายตั้งแต่นี้ต่อไปจะเป็นของลูกชายข้าทั้งหมด แม้ว่าของมั่นของตระกูลเย่จะมีมากมาย แต่ความมั่งคั่งของพวกเขาจะเทียบกับของตระกูลกู้ได้อย่างไร ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น เย่หรูของเราเป็นเพื่อนสนิทของลูกสาวคนโตจากตระกูลเย่ ดังนั้นนางจึงสนิทกับตระกูลเย่มากกว่า แต่ไม่มีการกล่าวถึงเรื่องการแต่งงานเลย ตอนนี้คุณชายใหญ่แห่งตระกูลเย่ก็ยังคงเตรียมตัวสอบเข้าสำนัก ดังนั้นเขาจะมีเวลามาพูดเรื่องนี้ได้อย่างไร ใช่ใช่ใช่ยังไม่เคยมีการหมั่นหมายหรอกนะอ้าย ถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่ขอปิดบังแล้วกันนะ วันนี้ที่เรามาบ้านท่าน เราอยากขอคุณหนูใหญ่หลิวให้แต่งกับจิ๋วซือลูกชายของข้า ข้าได้ยินมาว่าคุณหนูใหญ่หลิวเป็นคนที่มีคุณธรรมและใจดี แม้ว่าจิ๋วซือของข้าจะไม่ใช่คนที่มีพรสวรรค์โดดเด่นนัก แต่เขาก็มีความฉลาดและสามารถพูดได้ว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกับคุณหนูหลิวมาก พวกเราตระกูลกู้เป็นคนตรงไปตรงมา และมักจะทำสิ่งต่างๆด้วยความจริงใจเสมอ ถ้าพวกท่านสองคนเห็นด้วย นี่คือรายการของมั่นของตระกูลกู้ พรุ่งนี้เราจะมาที่นี่เพื่อยื่นข้อเสนอมั่นอย่างเป็นทางการ หากทั้งสองท่านรู้สึกว่ามีอะไรไม่เหมาะ ก็โปรดแจ้งให้เราทราบด้วย เราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสามารถทำได้ ยู่หรูเปรียบดังลูกสาวแท้ๆของข้าที่ข้าเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็ก เรื่องเงินทองไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ คุณชายกู้จริงใจหรือไม่ ตระกูลของเรานั้นไม่เก่งเรื่องการพูด ดังนั้นจึงแสดงความจริงใจด้วยทองและเงินเท่านั้น แต่ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้คุณหนูอับอายแต่อย่างใด ในชีวิตคนเรานั้นมีเพียงสิ่งที่จับต้องได้เท่านั้นที่จะสามารถอยู่ในมือได้ ท่านไม่คิดเช่นนั้นหรือ เอาเป็นว่าเรายังมีร้านอีก5ร้านที่ถนนทิศตะวันออก ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในของมันด้วย ท่านคิดว่าอย่างไร ถนนทิศตะวันออกเป็นถนนที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดในเมืองหยางโจว ร้านค้าที่นี่มีมูลค่ามหาศาล แต่ว่าตอนนี้มีถึง5ร้าน ท่านพี่ คุณชายกู้ถือเป็นเด็กหนุ่มที่มีพรสวรรค์ ถือเป็นโชคดีของยู่หรูที่เขาชอบนางนะ ท่านคิดอย่างไร คนจากตระกูลโกมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และอยู่รู้ก็ไม่น่าจะต้องลำบากใจ หากนางแต่งงานเข้าไป ขอถามได้หรือไม่ คุณชายกูคิดอย่างไรกับการแต่งงานในครั้งนี้ แม้ว่ากูจิวซือจะดูไร้สาระไปสักหน่อย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้หญิงที่จะใช้ชีวิตที่ดีได้ ก็คือการที่ผู้ชายคนนั้นชอบนางหรือไม่ ถ้าลูกชายของเราไม่ได้ชื่นชอบคุณหนูหลิว ทำไมเราจึงต้องลำบากมากมายขนาดนี้ด้วยเล่า นั่นก็ยิ่งเป็นคู่ที่สวรรค์ลิขิตมา ยู่หรูของเราก็เคยบอกเหมือนกันว่า คุณชายกู้เป็นคนหล่อจิตใจดีและเป็นผู้ชายที่ดีที่หาได้ยาก เช่นนั้นก็ดีแล้วล่ะนะนายท่านหลิว ถ้าเช่นนั้นพรุ่งนี้ พวกเราจะมาขอมั่นอย่างเป็นทางการ ถ้าอย่างนั้นก็ตกลงตามนี้ ถ้าเช่นนั้นพรุ่งนี้ตระกูลหลิวจะตั้งตารอการมาเยือนของพวกท่าน เรื่องนี้เจ้าไปบอกกับอยู่รู้สักหน่อยเถอะ ผู้หญิงอย่างพวกเจ้าน่าจะคุยกันได้ง่ายหน่อย ท่านพี่ไม่ต้องกังวล คนอย่างตระกูลกู้นั้นจะไม่ปฏิบัติต่อยู่หรูอย่างไม่ยุติธรรม หลิวยู่หรูนะหลิวยู่หรู เจ้าช่างมีราคาที่ดีเหลือเกิน เรื่องนี้ต้องให้สายเกินกว่าที่จะแก้ไข ถึงจะบอกให้นางรู้ได้ ไม่อย่างนั้นนางก็จะทำลายเรื่องดีๆของข้า ทำไมข้างนอกคึกคักจังเลยนะ อินหงจะไปดูหน่อยสิ เจ้าค่ะคุณหนู คุณหนูเจ้าคะ ทหารข้างนอกบอกว่าคุณหนูถูกท่านอนุเย่กักบริเวณเจ้าค่ะ ได้ยินมาว่าเป็นเพราะที่ร้านในวันนั้น เรื่องไปถึงหูท่าน เพื่อชื่อเสียงของคุณหนูก็เลยกักบริเวณคุณหนูเจ้าค่ะ ท่านแม่เย่เป็นคนที่น่ารักเสมอมานี่ นางลงโทษข้าแค่เพราะกู้จิงซือจริงๆหรือ แต่ว่านะเจ้าค่ะคุณหนูทำไมจู่ๆท่านอนุเย่ถึงได้คิดแบบนี้ล่ะเจ้าคะ บางทีอาจจะกลัวว่าการแต่งงานของข้ากับตระกูลเย่จะมีปัญหาเกิดขึ้น อินหงไปเอาเรื่องราวของภูเขาหินน้อยมาให้ข้า คุณหนูจะอ่านตำราอีกแล้วงั้นหรือ ครั้งก่อนที่ข้าไปจวนเย่ อาหยุนบอกข้าว่าคุณชายเย่เคยอ่านหนังสือเล่มนี้มาก่อน แล้วก็ชอบมันมาก ข้าจึงต้องรีบตามให้ทัน เพื่อที่จะได้มีอะไรพูดกับเขาในภายหลัง เจ้าว่าคุณชายเย่จะกลับมาเมื่อไหร่เหรอ ไม่ต้องกังวลนะเจ้าคะ คุณชายเย่จะต้องกลับมาในเร็วๆนี้แน่เจ้าค่ะ อีกไม่นานก็จะกลับมาสู่ขอคุณหนูแล้วเจ้าค่ะ เจ้าอย่าพูดอะไรบ้าๆสิ คุณหนูพักผ่อนก่อนเถิดเจ้าค่ะ กินอะไรก่อนแล้วค่อยอ่านเถอะนะ ทำไมอาหารเที่ยงในวันนี้ถึงได้เตรียมได้เร็วขนาดนี้นะ ได้ อินหง ทำไมวันนี้ข้าถึงได้ง่วงแบบนี้ คุณหนู คุณหนูเจ้าคะ อินหง คุณหนู ในที่สุดท่านก็ตื่นแล้ว คุณหนูนอนหลับไปทั้งเช้าเลยนะเจ้าค่ะ ปวดหัวจังเลย คุณหนูท่านอนุเย่มาแล้วเจ้าค่ะ บอกว่ามีเรื่องอยากจะคุยกับคุณหนู ตอนนี้รออยู่ด้านนอกเจ้าค่ะ อินหง ช่วยข้าแต่งกายที ยู่หรูข้ามาเพื่อบอกเรื่องหนึ่งกับเจ้า วันนี้ตระกูลกู้จะมามั่นหมายเจ้าแล้ว ทำไมตระกูลกู้ถึงได้มามั่นหมายได้ล่ะ ท่านพ่อ ท่านพ่อว่าอย่างไรบ้าง ท่านพี่ได้ตอบตกลงไปแล้ว คุณหนูเจ้าคะ ยู่หรู เรื่องนี้ข้ารู้ว่าเจ้าลำบากใจมาก แต่ว่าท่านพ่อของเจ้าก็ทำเพื่อเจ้านะ ก่อนหน้านี้เจ้าจะแต่งงานเข้าไปในตระกูลเย่ พ่อของเจ้ากังวลว่าพวกเขาจะดูถูกเจ้า ยิ่งไปกว่านั้น เย่ซื่ออันยังมีอนาคตที่สดใส หากเขาไปเป็นข้าราชการในเมืองหลวงในอนาคต และมีโอกาสอื่นๆ กลายเป็นเฉินซื่อเหมย ชีวิตของเจ้าคงลำบากแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้น หากพวกเขาไปถึงเมืองหลวงทางตะวันออก ภูเขาและแม่น้ำจะสูงและไกลมาก หลังจากนั้นพ่อของเจ้าและเจ้าก็จะพบกันได้อีกครั้งได้ยากมาก ตระกูลกู้มีอำนาจและอิทธิพล กู้จิ่วซือจะไม่ไปที่เมืองตง ด้วยทรัพยากรทางการเงินของตระกูลกู้ พวกเขาคงสัญญาว่าจะให้เงินก้อนโตแน่นอน ต่อหน้าเงินก้อนโตขนาดนี้ การแต่งงานของลูกสาวอย่างข้าจะมีความหมายอะไรล่ะ การทำให้ตระกูลเย่ขุนเคืองจะมีความหมายอะไร ไม่ว่าจะเป็นจางเย่เอ๋อที่กักบริเวณข้า หรือว่าอาหารเมื่อเช้านี้มีอะไรแปลกๆใส่ลงไป มันเป็นเพียงเพราะว่าพวกเขากลัวว่าข้าจะไม่ตกลง แล้วข้าจะพอใจได้อย่างไรเล่า ข้าใช้เวลาตั้งหลายปีเพื่อรอเย่ซื่ออัน ข้าได้ฝากความหวังตลอดชีวิตของข้าไว้กับเขาแล้ว ข้าล้อเล่นที่ไหนกันเล่า ข้าตกหลุมรักเจ้าตั้งแต่แรกเห็น ตกหลุมรักเจ้าครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่ว่าจะชาตินี้หรือว่าชาติไหน ข้าจะไม่ยอมแต่งงานกับใครนอกจากเจ้า แต่แล้วสุดท้ายพวกเขาก็บอกข้าว่าข้าจะต้องแต่งงานกับกู้จิ่วซือ ปีศาจที่ลูกคุณหนูผู้ร่ำรวยในเมืองหยางโจวทุกคนหลีกเลี่ยงเหรอ บอกว่าเพื่อข้าอะไรกัน พวกเขาก็แค่นั่งเพลิดเพลินกับกองเงินกองทอง แล้วถ้าความฝันนั่นเป็นจริงล่ะ ตอนนี้ฟ่านเซียนเป็นผู้ว่าการโหยโจว หากข้าแต่งงานกับกู้จิ่วซือ ข้าจะสูญเสียมากกว่าแค่ชีวิต นี่มันชีวิตนะ แม้ข้าจะไม่กลัวความตาย แต่ว่าถ้าข้าตาย แม่ของข้าจะทำอย่างไร นางจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้เหรอ ยู่หรูเจ้าอย่าเสียใจไปเลยนะ นอกจากนี้ท่านหมอก็เคยบอกไว้แล้วว่า อาการป่วยของแม่เจ้านั้นต้องได้รับการรักษาด้วยสมุนไพรราคาแพง หากเจ้าได้แต่งงานเข้าสู่ตระกูลกู้ เจ้าก็จะมีสิทธิ์เข้าถึงสมบัติล้ำค่าทุกชนิด และอาการป่วยของแม่เจ้าก็จะหายดีอย่างแน่นอน ยู่หรูคิดถึงแม่เจ้าให้มากๆนะ นี่นางหรือว่านางจะรู้อะไรแล้ว ไม่เป็นไปไม่ได้เด็ดขาด นางก็แค่เด็กผู้หญิงอายุ15จะเข้าใจอะไรกัน ข้าปรึกษากับท่านแม่หน่อยได้หรือไม่ เด็กโง่เอ้ย ท่านพ่อของเจ้าได้ตัดสินใจแล้ว ของมั่นหมายก็ได้รับมาแล้ว เจ้ายังจะมีทางกลับอยู่อีกหรือ หากว่าเจ้าจะถอนมั่นแล้วก็ จากนี้เป็นต้นไป เจ้าก็ไม่สามารถหาคนได้อย่างตระกูลกู้อีกแล้วนะ ในเมื่อท่านพ่อกับท่านได้ตัดสินใจไปแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็คงต้องทำตามได้แค่เท่านั้น แต่ว่าทางด้านตระกูลเย่ล่ะ จะว่ายังไง เรื่องนี้เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงนะ ข้าได้ส่งคนไปแจ้งให้กับท่านผู้เฒ่าเย่แล้ว ไม่มีใครคาดคิดว่าตระกูลกู้จะขอแต่งงานกระทันหันขนาดนี้ อีกอย่างพวกเขาเป็นตระกูลที่มีอำนาจมาก เราไม่กล้าขัดใจพวกเขาหรอก ท่านผู้เฒ่าเย่จะเข้าใจ ท่านทำเรื่องได้รอบคอบมาก เย่หรูก็วางใจ วันนี้ก็ได้เวลาที่แม่ของข้าจะต้องใช้ยาแล้ว ข้าไม่อาจวางใจได้ อยากจะไปดูแลท่านสักหน่อยได้หรือไม่ ถ้าเจ้าไม่กลัวเหนื่อยแล้วก็ไปได้ ดูแลแม่ของเจ้าให้ดีล่ะ ตอนนี้เจ้าก็จะแต่งงานแล้ว พวกเราก็ไม่จำเป็นต้องกักบริเวณให้คนอื่นดูแล้ว ในที่สุดหลิวยู่หรูก็จะแต่งงานเข้าตระกูลกู้ ดังนั้นจึงควรหลีกเลี่ยงการสร้างศัตรูหากเป็นไปได้ คุณหนูทำยังไงดีเจ้าคะ พวกเราจะทำยังไงดี เจ้าไปเรียกหยุนหยุนมา ให้นางไปเยี่ยมท่านแม่กับข้า แม่นางผู้นั้นที่คุณหนูได้ช่วยไว้ก่อนหน้านี้ใช่ไหมเจ้าคะ ใช่ แล้วก็เจ้าไปค้นหารายการของมั่นหมายทั้งหมดของตระกูลกู้ด้วยนะ เจ้าค่ะคุณหนู จบแล้ว ไม่ว่าข้าจะตอบโต้ยังไง ไม่ว่าจะทำอะไรมากเท่าไหร่ก็ตาม ชีวิตของข้าในชาตินี้ จบสิ้นแล้ว